ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เมนูไม่งอน้ำมันวันนี้จะมาทำต้มฟักมะนาวดองเจอ่าโอเคก่อนอื่นเลยก็ใส่น้ำที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่เอาไว้แช่เห็ดเนาะมีมีเห็ดหอมสดด้วยใส่น้ำก่อน เดี๋ยวเราจะมาผัดให้ เรียกว่า น้ำของเห็ดหอมออกมาเนาะผมจะใช้เห็ดหอมสดกับเห็ดหอมแห้ง อ่าอันนี้แต่เอาเห็ดหอมสดไปผัดเนาะเอาเห็ดหอมแห้งไปผัด แล้วก็ใส่ขิงลงไปผัดก่อน เดี๋ยวเราให้ขิงหอมก่อนนะ พอหอมแล้วก็เอาเห็ดหอมใส่ลงไปผัด กลิ่นหอมมาก หอมหอม โอเค โอเคแล้วผมก็จะใส่ เห็ดหอมสดลงไปผัดด้วย พอใส่พอต้มจนเดือดแล้วนะครับ ผมก็ จะใส่มะนาวดองใช้ลูกเดียว ผมยังไม่ใส่น้ำมะนาวดองนะเดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกสักครู่หนึ่ง ใส่ลงไปก่อนเพื่อจะได้ ความร้อนมันจะได้ขับกลิ่นหอมออกมานะครับมันจะได้ไม่ขมนะน้ำมะนาวไว้ใส่ทีหลัง รอสักครู่หนึ่ง อพอเดือดแล้วนะครับก็จะมาชิมรสชาติก่อน ว่าเป็นยังไง อืมหอม เราผมก็จะตัก มะนาวดอง ขึ้นมาบี้ อ่าอันนี้สูตรของหม่าม้าผมนะ สูตรหม่าม้าผมเลย บี้ ขึ้นขึ้นมาบี้กดอย่ากดแรงเดี๋ยวมันก็จะกระเด็นนะครับ น้ำมันออกแล้วนะ อืม แล้วมันจะไม่ขมเนาะ ไม่ต้องใส่เม็ดลงไปนะครับ ก็ แค่นี้ ยังไม่พอ อาจจะยังไม่พอนะก็ใส่ลงไปอีก มันจะได้ความหอม เนาะ ความหอม ของมะนาวดอง เรียบร้อย ก็ชิมรสชาตินิดนึง สุกหมดละโอ้กลิ่นมะนาวดองหอมมาก อืมโอเคเลย อ่าแล้วก็รอเดือดสักครู่หนึ่งผมก็จะใส่ฟองเต้าหู้ ผมค่อนข้างเน้นโปรตีนนะครับเพราะโปรตีนจะช่วยซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอเนาะ น้ำน้อยลงมาละไม่เป็นไรครับเพราะต้มนานกว่าฟักจะสุก เดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักครู่หนึ่ง พอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ จะเติมรสชาติ ก็ผมก็จะใส่ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวนิดหนึ่งพอไม่ต้องเยอะพอได้กลิ่นหอมเนาะ พอหอมหอมพอละ โอเค ใช้ได้แล้วก็โรยพริกไทย ได้เลยแล้วแต่ชอบนะครับชอบมากชอบน้อย รสชาติดีละ อืม อืมโอเคแล้ว แล้วก็ใส่น้ำมะนาวดองลงไปสุดท้ายเลย แล้วก็เรียบร้อยละ ปิดแก๊สได้เลยโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับฟักมะนาวดอง เจเนาะโอเค ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับมีรูปร่างที่ที่ดีนะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ